ท่านผู้ชมครับวันนี้เป็นวันพยาบาลสากลนะครับพยาบาลถือว่าเป็นบุคลากรที่สำคัญกับระบบสาธารณสุขของไทยครับโดยเฉพาะเรื่องของการช่วยผู้ป่วยในช่วงโควิด -19 ที่ผ่านมาหลายคนอุทิศตนทำงานหนักหลายคนต้องห่างครอบครัวไปเป็นพยาบาลอาสาที่ชายแดนนะครับ ภาระงานไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็หนักเหมือนกันติดตามชีวิตของพยาบาลไทยผ่านวันพยาบาลสากลครับ
ภาพลูกสาวใส่ชุดพยาบาลวันแรกเมื่อ 3 ปีที่แล้ว ถูกบันทึกไว้ในโทรศัพท์มือถือของพ่อ เป็นความภาคภูมิใจของครอบครัวศรีดวงแปง ที่นางสาวปุญญวีศรีดวงแปงหรืออุ้ม
ได้ไหมขยับไปไหม
ได้ทำหน้าที่พยาบาลโรงพยาบาลอุ้มผางจังหวัดตากตามความฝัน เธอเป็นพยาบาลในโครงการผลิตพยาบาลเพื่อพัฒนาสุขภาพประชาชน ในจังหวัดชายแดนตามรอยสมเด็จย่า เช่นเดียวกับพ่อที่เป็นตำรวจตระเวนชายแดน คืนวันที่ 14 มกราคมที่ผ่านมา อุ้มได้รับบาดเจ็บสาหัสจากอุบัติเหตุรถพยาบาลฉุกเฉินนำส่งผู้ป่วย ชนกับรถบรรทุก บนถนนสายแม่สอดอุ้มผาง ถูกส่งต่อมารักษาที่หอผู้ป่วยวิกฤต โรงพยาบาลราชวิถี ขณะนี้พักฟื้นที่หอผู้ป่วยพิเศษ อยู่ระหว่างฟื้นฟูกล้ามเนื้อ พ่อหวังให้อุ้มหายป่วยโดยเร็ว เพื่อกลับมาทำหน้าที่ที่เธอรัก
นับตั้งแต่ ได้รับ อุบัติเหตุนะครับตั้งแต่วันที่ 14 มกราคมเป็นต้นมานะครับ คุณพ่อก็ได้ติดตามมาเฝ้าอาการของลูกนะครับพร้อมกับคุณแม่โดยไม่ได้ไปไหนนะครับ ก็อยากส่งกำลังใจให้ลูกนะครับ เป็นกำลังใจให้ลูกได้หายนะครับหายวันหายคืนได้มีสุขภาพแข็งแรง ได้กลับมาปฏิบัติหน้าที่เหมือนเดิมนะครับ
โดยที่ก็ได้ให้ทางญาติๆนะครับคุณพ่อคุณแม่น้องอุ้มเนี่ยได้มีส่วนใกล้ชิดเข้ามาร่วมช่วยดูแลเพราะตอนอยู่ที่ ICU ก็ต้องเรียนว่าเราไม่สามารถให้ญาติเนี่ยเข้ามาอยู่ใกล้ๆได้เพราะก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการติดเชื้อโดยเฉพาะช่วงโควิดนะครับแต่เมื่อน้องอุ้มอาการดีขึ้นแล้วแล้วก็ พาขึ้นไปอยู่ที่ หอผู้ป่วยพิเศษนะครับตรงนั้นก็จะทำให้ญาติๆเนี่ยได้มีส่วนช่วยแล้วก็เป็นการกระตุ้นในการพัฒนาการของน้องอุ้มเนี่ยได้ใกล้ชิดดียิ่งขึ้นด้วยครับ
แม้วันนี้ดวงพรปรีชาชัยชาญจะไม่ได้ทำหน้าที่พยาบาลแล้ว เพราะลาออกมาดูแลแม่ กลับมาอยู่บ้านเกิดในตำบลแม่คะอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ แต่เมื่อโควิด-19 ระบาด จิตวิญญาณของวิชาชีพพยาบาลทำให้เธออุทิศตนเป็นจิตอาสาดูแลสุขภาพคนในชุมชน
พอฉีดกลับมาหนูก็ได้อธิบายในเรื่องของการที่วิธีการดูแลปฏิบัติตัวเองหลังจากฉีดวัคซีน พอในช่วงที่โควิดระบาดเนี่ยหนูกับสามีก็ได้มีส่วนในการที่ไปช่วยดูสถานที่จัดสภาพแวดล้อมทุกอย่างค่ะ เรื่องของการกักตัว เรื่องของอาหารการกินทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะ
รางวัลบุคลากรพยาบาลดีเด่นด้านคุณธรรมและจริยธรรม ที่นางสาวณัฐฐายุวัฒนะ พยาบาลวิชาชีพแผนกสูติกรรมโรงพยาบาลราชวิถี ได้รับเนื่องในวันพยาบาลสากล เป็นความภาคภูมิใจสูงสุดนับตั้งแต่เป็นพยาบาลมา 8 ปี จากการอุทิศตนดูแลผู้ป่วยโควิด -19
คนไข้ที่มาเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลนะคะ แล้วก็ ตรวจพบ ผล เพาะเชื้อนะคะ พบว่ามีเชื้อโควิดค่ะ แล้วก็มีภาวะเครียดจาก การเจ็บป่วยของตัวเองด้วย แล้วก็เครียดจากโรคอุบัติใหม่นี้ด้วยนะคะทำให้คนไข้เกิด เหมือนกับต้องการที่จะ มีความคิดสั้นฆ่าตัวตายอะค่ะ เราก็ได้มีโอกาสเข้าไปช่วยเหลือค่ะ
เข้าสู่ปีที่ 3 ของการแพร่ระบาด พยาบาลเป็นบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้าอีกกลุ่ม ที่ต้องดูแลผู้ป่วยโควิด -19 อย่างใกล้ชิด เปรียบเสมือนเป็นนักรบชุดขาว และเป็นกำลังสำคัญของระบบสาธารณสุขไทย 12 พฤษภาคมของทุกปี ถูกกำหนดให้เป็นวันพยาบาลสากล เพื่อสดุดีคุณงามความดีของมิสฟลอเรนซ์ไนติงเกล ผู้ก่อตั้งวิชาชีพการพยาบาลและเป็นปฐมบูรพาจารย์วิชาการพยาบาลของโลก รวมทั้งสร้างความตระหนักให้พยาบาลทั่วโลก รณรงค์แก้ไขปัญหาสุขภาพ